สวัสดีชาว Baby Lovely ทุกคนด้วยนะครับ นี่คือ Alpaca Stacka เปลี่ยนมาเล่นเกมแนวผ่อนคลายผ่อนคลายเบาสมองกันซะหน่อยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหตึงเครียดกันเหลือเกินกับ Outlast สองเนี่ยนี่อย่าไปบอกใครนะ ข้างบ้านเขาทำงาน handmade กันอยู่ เสียงอาจจะเข้านิดหน่อยนะ <laughs> ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วยวันนี้ มาสำหรับเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกม casual ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากบน Steam ณช่วงเวลาหนึ่งเลยละด้วยคอนเซปต์ง่ายๆ ที่จะให้เราได้รับบทเป็นไอ้ต้นน้อน alpaca ตัวน้อยนี่ เห็นไหมโอ้โห น่ารักจัดๆตัวดูนุ่มฟูเนาะนะครับ เราจะได้เล่นเป็นตัวน้อนนี่แหละ แล้วออกตามหาลูกเจี๊ยบใน map ให้ครบ และสามารถจบเกมนี้ได้ภายใน ห้า นาทีเท่านั้นนะ อุปะอย่างเจียมเลย เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการหาเกมสักเกมมาเล่น แต่ตัวเองก็ไม่ได้มีเวลาชีวิตที่มากนักเท่าไหร่นะ แค่อยากจะหาเกมสักเกมมาเล่นเพื่อผ่อนคลายในช่วงเวลาว่างเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นคลิปนี้แล้วไม่ต้องคิดเยอะครับ คุณสามารถโหลดเกมนี้มาเล่นฟรีๆกันได้เลย บนแพลตฟอร์ม Steam นะ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า รู้สึกว่ามันจะจบไวสมคำล่ำลือกันหรือเปล่านะสำหรับผู้ชมนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง แปด ล้านไลค์นะ อีฮิฮิ เออวันหนึ่งโอ้โห มาแบบนิทานเลยนะ วันหนึ่งปาร์ต the alpaca อ่า alpaca ตัวหนึ่งที่ชื่อปาร์ตใช่ไหม When the visitors mama hen for the party อ๋อ วันหนึ่ง alpaca ตัวน้อยที่ชื่อปาสนะครับ เดินมาที่เล้าไก่เพื่อที่จะมาร่วมปาร์ตี้กับแม่ไก่นะครับ ในฟาร์มของเธอนั้น ปาส อ่า met her children met แปลว่าอะไรครับ คือหลายศัพท์มากที่ผมนั้นก็ไม่รู้นะ เออ เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าเกิดผมแปลอะไรไปก็อย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ให้ไป search หาเอาเอง หรือคนที่อ่านได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ช่วยเขียนข้างล่างด้วยตรงไหนผมผิดบ้าง เออ Met her children ปาสและเด็กๆของเธอ ชิปปี้ เชส เชอรี่ เชอไร แล้วก็โคโค่ พวกเขาทั้งหมดนั้นปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานหรือเปล่า <laughs> ไม่ไม่มีคำว่า fun นะ ผมเติมไปเรื่อยแหละ เออ เพราะฉะนั้นนั่นแหละอย่างที่บอกอย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ดูตามภาพเอาก็ได้นะครับ ให้ภาพมันสื่อ เอาง่ายๆวันนี้มาดูแค่ gameplay ก็พอแล้วล่ะ แล้วก็มีน้องกระรอกแอบดูอยู่ เพราะน้องกระรอกนั้นอยากจะเข้าร่วมปาร์ตี้เป็นอย่างมากหรือเปล่า น้องปา <laughs> น้องอยู่โดดเดี่ยวอะ เนี่ยแล้วก็ผมแนะนำให้ดูตามภาพเอาแบบนี้เลยนะครับ ดูเรื่องราวต่างๆไปนะ <laughs> เออ เพราะว่าถ้าจะดูจากที่ผมแปล ไม่ได้ครับ เพราะส่วนใหญ่ผมเดา และจากนั้นน้องไก่ก็วิ่งเตลิดออกจาก said mama hen น่าจะเป็นจากเล้าไก่นั่นแหละเนื้อเรื่องเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่า จากที่เห็นนะ น้องไก่วิ่งเตลิดออกจากเล้าและหายไปหมดเลยนะครับ มองไม่เห็นเลยละมองไม่ทันเลยหนีไปแล้ว แล้วผมจะตะโกนทำไมวะเนี่ย <laughs> ไอ้นี่ไงน้องกระรอกมาเปิดเล้าไก่ ใช่มาเปิดคอกออกให้น้องไก่วิ่งหนีไปจากนั้นก็หายไปหมดเลย ตอนนี้ปาสจะต้องรีบช่วยแม่ไก่ตามหาลูกไก่ทั้งหมดกลับเข้าบ้านอย่างปลอดภัย อ่าใช่ไหม โอเค แค่นี้ล่ะ อุ้ย มาแล้ว ดูดิดู alpaca ตัวน้อยอย่างน่ารักเลย ขนดูนุ่มฟูเนาะ ดู โอ้ยกระโดดได้ด้วยฮะช็อตนี้อย่างสูงเลย วิ่งได้ไหม โอเค วิ่งได้นะครับ อุ้ยนี่อะไรเนี่ย อุ้ยตัวแรกก็เจอเหรอ โคโค่ฮูฮูฮูมูด I love mood หรือเปล่ารู้มูดอ้าวโอเค อุ้ยขึ้นหลังงี้เลยเหรอโอเค เราเจอน้องโกโก้แล้ว อย่างไวเลย มาคุยกับแม่ไก่หน่อยไหม น้องบอกว่า ลูกๆของฉันนั้น ไม่เคยหลุดออกจากคอกไปเลย หรือเปล่า ผมแปลถูกหรือเปล่า อ่า แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเจ้ากระรอกตัวนั้นมาปล่อยพวกเขาไปทำไม บางประโยคผมก็อาจจะแปล แต่ก็อาจจะมีบางประโยคที่ผมนั้นอาจจะเดาเหมือนกันนะ อย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค โอ้ มีใครจะรู้บ้างไหมนะ ว่าเกิดอะไรกับลูกๆของฉันบ้างนะ ชิปปี้ อ่า ชิปปี้คือใครวะ อ๋อ ชิปปี้ก็เป็นหนึ่งในชื่อลูกของลูกไก่นี่ไง ชิปปี้นั้นจะต้องไปอยู่ในที่ลับตา เพื่อร้องเพลงแน่ๆ ใช่ไหม ส่วนเชส ฉันคิดว่า himself out from running around <laughs> เขาคงจะวิ่งไปทั่วนั่นแหละ อ่า Cherry and Cherry might eat too many red apple เขาจะต้องไปกินแอปเปิลผลสีแดงแน่นอน ส่วนโกโก้นั้นอ่าอยู่บนหลังเราแล้วนะครับ เออเขาไปสวนมิวส์ตรงนั้นไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ มิวหรือไม้อะไรสักอย่างอ่ะ โอ้ปัส ได้โปรดนะ ช่วยตามหาลูกๆของฉัน ให้ทีเถอะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปส่วนอันนี้คือ โอเค สามารถกด Tab เพื่อดูแผนที่ได้นะโอ้อย่างกว้างเลย โอเค ตามหาชิปปี้ที่ร้องเพลงอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับ ส่วนอันนี้ตามหาเชสที่วิ่งอยู่ทั่วเลย แล้วก็อันนี้ Find Cherry อ่า eating the red apple นะครับ ไปกินแอปเปิลผลสีแดงอยู่นะครับ ส่วน Cherry eating red apple เหมือนกัน ส่วนโคโค่เราได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ take Mama เฮดานำพาทุกคนกลับสู่แม่ไก่ โอเค อุ้ยนี่คือผลแอปเปิลเหรอ ผมเห็นใน tutorial นิดหน่อยนะว่ามันสามารถกด E เพื่อกระทุ้งได้นี่ไง เออ แล้วน้องแอปเปิลก็จะหล่นลงมาแบบนี้ อันนี้แอปเปิลสีเขียวใช่ไหมโอเคเลยต้องไปหาถิ่นนี่ไงต้นแอปเปิลสีแดง ไปดูก่อนดีกว่าว่าจะมีหรือเปล่านะ โอเค บึ้ม บึ้ม อุ้ย อุ้ยนี่ไง หล่นมาแล้ว อยู่นี่เองเหรอน่าจะเป็น อ่าเชอรี่หรือเปล่าอ่าเจอเชอรี่ครับ เบิร์บ วู้ มันมัน a lot of apple อะไรอ่ะนั่นมันแอปเปิลเหรอ โอ้โห คือเหมือนจะเป็นร่องรอยการกินของน้องนะเนี่ยเต็มหมด <laughs> เต็มไปหมดเลยอ่ะ เออเหมือนเชอรี่จะบอกว่าที่ไหนมีแอปเปิลให้กินอีกหรือเปล่า ใช่ไหม And I was having an eating contest อะไรอ่ะ ฉัน ate ate หรือมัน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  eat มันมันเขียนยังไงครับคุณผู้ชมครับ <laughs> I think one อ่าฉันกินไปหนึ่งร้อยสามผล ฉันคิดว่าฉันชนะแล้วนะ เขาอาจจะแข่งกับเชอร์เชอรี่อยู่หรือเปล่า อันนี้เชอร์ไรนะฮะ I need a ride back home ฉันอยากกลับบ้านแล้ว โอเค อยากกลับก็ขึ้นหลังมานะวิ นี่ไง ไอตัวร้าย ไอกระรอกน้อย มันปล่อยน้องไก่ให้วิ่งไปทั่วเลย ลำบากเราอีกเนี่ย แต่ก็ ถ้าไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้เราก็คงไม่ได้อืมนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมันมันมาไปทั่วเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ อันนี้แอปเปิลสีเขียวเรากระทุ้งไปแล้ว เราก็ต้องกระทุ้งให้ทั่วบึ้ม <laughs> สายกระทุ้งสายกระทุ้ง ใครอยากเก็บก็มาเก็บนะครับ กระทุ้งไม่ให้เก็บแล้ว ไม่ต้องสอยให้เมื่อยคอ ให้ตายเถอะมาทำอันนี้เพื่ออะไรวะเนี่ย ดึง เย่โอเค ข้ามสะพานมาตรงนี้มานะครับ ก็บอกว่าจะมี น้องอะไรนะ น้องเชสอ่ะเขาจะวิ่งไปทั่วเลย ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามหากันดูอุ้ยเสียงน้ำไหลอ่ะ ว่าเสียงน้องไก่วิ่งอยู่แถวนี้ มาตัวนี้เป็นยังไง กระทุ้งให้ทั่ว <laughs> โอเคอุ้ยนั่นไงตัวหนึ่งเจอแล้วน้องเชส นี่ ว้าว นายเร็วมากเลยนะคัส but I bet you can't catch me ฮะแต่นายจับฉันไม่ได้อีกรอบเลยนะ เอ้าวิ่งไปแล้ว หยุด นี่จะหนีไปไหนฮึบอันนี้น่าจะเป็นเสียง sound effect นะครับฮึบนี่จับได้แล้วอะไรประมาณนี้ อ่านะแค่โชคดีเท่านั้นแหละ แต่ว่าฉันเร็วได้กว่านี้อีกนะ เอ้าวิ่งไปอีกแล้วหยุดหยุดก่อนนะเว้ยเชส อย่าดื้อได้ไหมโหเด็กดื้อจริงๆเลยตัวนี้ เชสหยุดก่อน ฉันจะต้องจับนายให้ได้แน่นอน หยุดเดี๋ยวนี้ เออฮึบพึบนี่เสียง sound effect ฟีด <laughs> อะไรไม่รู้ โอ้โห นายเร็วจริง ๆ เลยนะเนี่ย Take a deep breath. Well, that was fun. โอ้โหแต่มันสนุกมาก ๆ เลยอะ บางทีฉันอาจจะต้อง อ่า we can race อันนี้ผมไม่รู้นะว่าแปลว่าอะไร แล้วตอนนี้ฉันก็อยากจะกลับบ้านแล้วด้วย <laughs> มาอยากกลับบ้านก็ต้องขึ้นหลังมานะครับ เดี๋ยวพี่ alpaca พาวิ่งเอง ตรงนี้ล่ะ อาจจะมีสักตัวซ่อนอยู่นะ โอเคเขาว่าอีกตัวหนึ่งจะอยู่ในที่ลับตาโอ้แต่ตอนนี้เราได้มา สาม แล้วนะครับ มีน้องเชส น้องเชอร์ไรแล้วก็โคโค่นะครับ เหลือชิปปี้แล้วก็เชอรี่เท่านั้นเองละอุ้ยต้นนี้มีแอปเปิลสีแดง โอเค นั่นเป็นน้องนี่น้องเชอรี่โห ร่องรอยกินเยอะกว่าไอ้น้องเชอไรอีกนะเนี่ย อุ๊ฟ ให้ตายเถอะนั่นปาสเหรอ I glad you found me โห นายเจอฉันแล้วเหรอเนี่ย แข่งขันอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ฉันกินไป ยี่สิบสี่ ผล ฉันคิดว่าฉันชนะแน่นอน I bet ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่ผมจะแปลอย่างเงี้ยนะ Can you take me to back home? นายพาฉันกลับบ้านได้ไหม ฉันคิดถึงหน้าเธอแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่ ฉันอยากเจอหน้าเธอ ซึ่งอาจจะเป็นหน้าแม่ไก่นะครับ โอเค อุ้ย เหลือแค่น้องชิปปี้แล้วล่ะ ผมคิดว่าภูเขาสูงๆนั่นแน่เลยว่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเลยนะ และดูจากคำว่าที่ลับตาคนมันก็น่าจะอยู่สูงๆกันแหละเนาะ มันสามารถมองเห็นได้ยากอะถ้าเกิดมองจากด้านล่าง ไม่มีใครรู้หรอกว่ามีคนอยู่ข้างบน โดดยากจังวะมันขึ้นตรงไหนเนี่ยนะครับ น้องชิปปี้จะต้องอยู่ข้างบนเป็นแน่แท้ ไปเลย เยี่ยโอ้โห อย่างสูงเลย ไอตัวกระรอกมันมาตามสอดส่องทุกที่เลยอ่ะ ให้ตายเถอะ มันต้องการอะไรกันแน่นะ หลุดข้ามไปตรงนู้นได้หรอ แต่ ไม่สนใจ <laughs> ไป เราต้องขึ้นไปข้างบน ผมคิดว่าน้องชิปปี้ต้องอยู่ข้างบนแน่ๆเลยนะ จริงๆ เย่โอเค ขึ้นไอตัวข้างบนกันละกัน ข้างล่างนั้นน่าจะไม่มีทางไปต่อนะ น่าจะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับวาง object นี้เท่านั้นเองละ เย่ อันสุดท้ายสูงสุด อ้าว ไม่ใช่ อ๋อ ยิ่งอันใหญ่ก็ยิ่งสูงล่ะ เฮ้ยอุ้ย นี่ไง น้องร้องเพลงอยู่เลย ชิปปี้ เฮ้ยปาส เอ่อ นายได้ยินเสียงฉันร้องเพลงด้วยเหรอ ฉันกำลังร้องเพลงเพื่อแม่ใช่ไหมอ่า I can't wait to sing it for her ฉันไม่สามารถรอที่จะร้องเพลงให้เธอฟังได้แล้วล่ะ โอ้โห งั้นต้องรีบกลับบ้านตามพี่ alpaca มาเลยนะ เดี๋ยวพี่พากลับไปหาคุณมาม่าเฮน น้องจะได้ร้องเพลงให้แม่ฟังแบบสมใจอยากเอ้ย เหมือนน้องจะมีของขวัญไว้สำหรับแม่นะ เออ น้องเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์แม่หรือเปล่า แบบว่า ร้องเพลง เพราะว่าเขากำลังจะ ทำปาร์ตี้กันใช่ไหมเออเขาจัดปาร์ตี้กัน เพราะฉะนั้นการร้องเพลงก็ต้องมีเป็นปกติอยู่แล้ว ไป คือเกมวันนี้นะค่อนข้างน่ารักมากเลยนะครับ ทุกคนคิดเหมือนกันไหม <laughs> มันน่ารักจัดจัดผมไม่เคยเห็น alpaca ตัวเป็นๆเลยนะ เออ ส่วนใหญ่จะเห็นในการ์ตูนอะไรอย่างนั้นน่ะ มา กลับมาถึงแล้วครับ ยี่อ้าว มันข้อความเดิมนี่ว่ะ โอ้ จะมีใครรู้ไหมนะว่าเกิดอะไรกับลูกลูกฉันน่ะ โอเค เป็นข้อความเดิมอะก่อนที่เราจะไป นั่นแสดงว่าเราต้องเอาน้องๆกลับเข้าคอกหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นน้องๆอยู่ในคอกก่อนที่ออกไป โอ้โห สุขสันต์โอเคครับ กลับมาหาแม่ไก่เลย นี่น้องปิดประตูเองด้วย น่ารักมากๆเลย แต่ก็ไม่ควรจะวิ่งออกไปด้านนอกเองนะ เข้าใจหรือเปล่า ไม่งั้นมาม่าเฮนจะต้องเป็นห่วงแน่ๆเลย มา โอ้โห นี่คือเรื่องราวจบเหรอ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่เอ่อไม่ต้องการจะรู้อะไรมากกว่านี้แล้วก็ เอาเป็นว่าผมจะให้ทุกคนดูตามภาพนี้แล้วกันนะครับ เรื่องราวต่างๆ เพราะว่าถ้าจะให้ผมแปลผมแปลไม่ถูกแน่นอน ผมรู้แค่บางคำเท่านั้นแหละเนี่ยต่อมาเมื่อเด็กๆกลับสู่บ้านแล้ว มาม่าเฮน ก็ revived ยังไงอะแล้วก็ชวนปาร์ตหรือเปล่า แม่ไก่และเด็กๆก็ขอบคุณปาส อ่าโดยการเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยกันหรือเปล่า for all the fun นะเพื่อ มีความสุขกันทั้งหมดเลย ส่วนน้องกระรอกนะครับที่ เหมือนอยากจะมีส่วนร่วมในปาร์ตี้นี้ก็ ดู คอยดูอย่างเหงาหงอยไปนะ ทุกคนดูดิปาร์ตี้กันแบบไอ้นี่เลย นะครับ พยายามดูตามภาพเอานะ และน้องก็เปิดใจเดินเข้ามาหาเพื่อพูดคุยดีๆหรือเปล่า <laughs> อย่างเงี้ย Mama Hen ซอล อ่าแล้วน้องก็บอกว่าอ่าให้ฉันมีส่วนร่วมในปาร์ตี้ได้หรือเปล่า และน้องปัส alpaca ตัวน้อยของเราก็บอกว่าเออก็ไม่เลวเท่าไหร่นะ อ่าคนเยอะๆดีสนุกนะครับ และลูกๆของเธอ น้องกระรอกทั้งหมดนั้นจะมีความสุขตลอดไป ใช่ไหม นี่ ดูดิกินอะไรกันอิ่มหนำสำราญไปหมดเลย และน้องนี่ไง น้องไปเตรียมร้องเพลงมา ก็ได้ร้องในปาร์ตี้ แล้วน้องก็ วิ่งไล่แข่งกันด้วย เออ วิ่งแข่งกัน อ่าแล้วทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข alpaca เขาบอกว่าขนมันนุ่มมาก ผมก็อยากลองจับอยู่เหมือนกันนะ โอ้ ไม่ว่าจะช่วงเวลาไหน ทุกคนก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและ thanks for playing ขอบคุณที่เล่นกันนะครับ และขอบคุณสำหรับคนดูด้วยนะ แม่ วันนี้ไม่ใช่แค่เกมที่น่ารักนะครับ ทั้งเรื่องราว story อะไรต่างๆ ก็น่ารักเช่นกัน <laughs> แล้วโอ้โห จบไวภายใน ห้า นาทีจริง ๆ เลยนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างมากนะครับ อยากจะหาเกมสักเกมมาเล่น เพื่อผ่อนคลายเบาอารมณ์ <laughs> นี่เลยครับ Alpaca Stacka ต้องลองเองนะครับ จะได้รู้ซึ้งถึงความเพลินสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปด้วย Sound Effect เหล่านี้แหละแง่ แง่ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้เสียงช่างเขาทำงานกันหนักหน่วงมากให้ตายเถอะ ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่ต้องมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ Have a nice day see you around นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะ